สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คบพบกัน อยู่ที่ริมสระพังทองสกลนคร กับบรรยากาศดีๆพี่น้อง มื้อนี้มาธุระอยู่ ในเมืองสกล ก็เลยตาไซชวนมาเล่นเพิ่นว่ามาแวะเล่น เลยถือโอกาส
มีเวียก
เที่ยงพอดีพี่น้องมื้อนี้ตาไซเราบ่ได้ไปปั่นบ่ได้ไปปั่นนาบ่ได้ไปไถนา ก็เลยพากันมากินข้าวนอกบ้าน
อืมปิ้งไก่
อาหารก็ยังบ่ <laughs> พี่น้อง อาหารก็คือเก่า
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
ตำบักหุ่งส้มตำแล้วก็ปิ้งไก่คือเก่า
ไก่ย่าง
ไก่ย่างส้มตำมากับหลานน้อย
ของแซ่บคนอีสานเนาะ
จริงๆ บรรยากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้พากันเอาสาดมานั่ง หลานมานำก็เลยนั่งกินอยู่นี่แหละเผ็ดบ่ตำบักหุ่งมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ริมสระพังทอง อู้บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย อีนางกินหยัง กินแคบหมูบ่ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อตำบักหุ่งบรรยากาศก็ดีดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเริ่มมาแล้ว จุดนี้เป็นสระพังทองเลยพี่น้อง ถ้าไปฝั่งพูนก็จะเป็นหนองหาน ฝั่งทางนั้นไกลๆที่เดียวเห็นอาคารสี สีส้มๆอืมจะเป็นหนองหาน พระเจ้าก็จะจัดให้มีที่นั่งเล่นเนี่ยพี่น้องสำหรับยามตอนแลงพระเจ้าก็จะมาวิ่งออกกำลังกายจะมานั่งเล่นนอนเล่นยามมันร้อนเนาะ
อืม
มานั่งมาเล่นคักๆคนใหม่บ่ตำบักหุ่งนะเนาะ
แล้ววะคนเก่าอยู่
ลาวคือบ่พอปลาแดกนะ
บ่จำได้
อืม
เขากินจืด
แต่ก่อนน่ะคือแซ่บแท้ร้านนี้ อืมตำบักหุ่งขาดปลาแดกพี่น้องเอ้ย ส้มตำตำบักหุ่งแบบอีสานบ้านเฮาต้องปลาแดก อันนี้มีใส่น้ำปลาเนี่ย เนาะ
อืม
อืม ปกติแซ่บเลยว่ามากิน
แต่กับปลาแดกบ่นัว
อืมมันบ่นัว
อืมปลา
ไปไหนบ่อนบ่
อืม
เอาปลาไปน้ำ แคบหมูนางเบิดแล้ว แคบหมูเพิ่นน่ะใส่
อืม ข้างล่าง
กินแบบนี้แหละพี่น้อง หลานมานำกินแบบสบายบ่ได้ไปดอก อืม ผิดหวังตำบักหุ่งเด้ออุตส่าห์มากิน
แต่ก็นัวดีอยู่
ว่ามากิน อืม เราจะตำรสอะไรหรอก
เนื้อก็แซ่บแต่ว่าเรากิน
โมโห
ก็สิไปสั่งเจ้านั่นน่ะหัวมุม แต่ก็ย่างแซ่บอยู่
อืม จะมักแซ่บเนาะ แต่ว่าตำบักหุ่งบ่อืม เผ็ดแต่ว่ารสมันจืด ก็ตำบักหุ่ง อีสานตำบักหุ่งลาวตำลาวต้อง ปลาแดกเอานัว
แซ่บแล้วบ่นัว
อืมนัว บ่ดอกมันเป็นน้ำรสน้ำปลาหลายกว่านะ
อืม
ไปกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย แม่ย่าวิจารณ์เรื่องรสตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่งบ่ถึกปาก
หาปลาร้าเนาะหาปลาแดก
อืม
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนกกับพี่น้อง เบิ่งนก เพิ่นหากินกับบ่ย้านหคนมึงแน่นี่ ย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดี๋ยวหากิน เห็นคนกินข้าวก็มาเลาะได้เพิ่นก็ได้ ไปทางไหนแล้วนั่นตอนนั้นย่างต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ปานไก่ บ่ย้านคนพุ่นน่ะนกเอี้ยงกันนะ อืมจะนกจะนกนางจะนก <coughs> บ่ย้านหคนพุ่นน่ะนกเอี้ยงกันตัวน่ะพุ่นน่ะ หากินอยู่พี่น้องหม่องคนกิน เพิ่นก็หากินเพราะเพิ่น โอ้วิวดีดีพี่น้อง วิว บรรยากาศดีขนาดเลย บรรยากาศดีมาก จะมีถนนรอบๆนี่เด้อพี่น้องเนี่ย สำหรับ ใครที่ ยามแลงๆเพิ่นก็สิมาวิ่งออกกำลังกายที่อยู่แถวนี้เนาะเขาเจ้าอยู่บ้านใกล้ๆ หรือว่าทำงานแถวนี้ เพราะว่าเพิ่นสิถนนถนนรอบเลยพี่น้อง ถนนรอบๆสระเลย สำหรับที่คนมาพักผ่อน แล้วก็ที่ออกกำลังกายก็มี บรรยากาศดีพี่น้อง ร่มรื่นดีขนาดต้นไม้เยอะแยะเลย เป็นอีกสถานที่หนึ่ง นี่พี่น้อง ยามอากาศร้อนๆเรามันสามารถมานั่งเล่นนอนเล่นได้ <coughs> นี่ นี่เขาเอิ้นว่าต้นหยังเนาะพี่น้องเนี่ย งามดีนะเพิ่นปลูกเป็นแถวเลย คล้ายๆต้นหมากบ้านเฮา แต่ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรยายาก็ไม่รู้จัก ปลูกเป็นแถวยาวเลยนี่ นี่รอบขอบทาง สวยงาม เพิ่นปลูกประดับตกแต่ง คลิปนี้ก็ มื้อนี้ตาไชว่างพี่น้องตาไชว่างก็เลย ชวนกัน เข้ามาเพิ่นเข้ามาธุระก็เลยมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ ก็เลยมากินข้าวเที่ยงอยู่ข้างๆสระซื้อตำบักหุ่งไก่ ย่าง มากินข้าง สระพังทอง เบิ่งทางนั้นก็มืดฝนพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ หลังจากที่ตอนนั้นมืดอยู่บางนี้อ่า อยู่บางสระแล้วก็ไปมืดจุดนั้นบัดนี้ มืด ฟ้ามืดฟ้าดำเลย ใครว่างๆก็มาเที่ยวชมได้เด้อพี่น้องเด้อใครว่างๆมีโอกาสมากะ พาครอบครัว มานั่งเล่น นอนเล่นพักผ่อนได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ฝากช่อง น้อยๆไชยา บ้านนาขามไปเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า